สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ตเยาวชาแนลนะคะ เมื่อยรถ
โอ๊ดเยาแฟมิลี่ด้วย
สวัสดีโอ๊ตเยาวแฟมิลี่แฟนเพจนะคะ เมื่อกี้เราไปห้องไปซื้อหมูเขาก็มาเนาะเมื่อยรถแห้งนะคะขี่รถเบิดมือ
อย่างนี้
ร้านหลาย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เอาไปต้องโฆษณาให้เขาจอดดอก
โอ้ย
เราขายดีอยู่
<laughs>
จ๋า
อะไร
มากินข้าวก่อน มากินข้าวก่อนลูก
เด็กดัก <laughs> เด็ก
นี่นะเนาะ
วันนี้จะพาไปดูอะไร
กระเทยเท่า
โอ้ยยังก็บอกไม่ลองไม่หรอ
โอ้
นี่นะเนาะชีวิตของกระเทยเท่า
อีกรอบนึง
สมีนะเนาะชีวิตของกระเทยเท่า
<laughs>
เอาเดี๋ยวสิลองพูด
สวัสดีครับผมสวัสดี FC โอ๊ตเยาชาแนลแล้วก็โอ๊ตเยาแฟมิลี่แฟนเพจทุกท่านนะครับพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้เราจะพาไปดู
มาไปดูสิ
เริ่มแล้ว
โครงการบ้านสวนนิลุยเริ่มแล้วนะคะ ไปเบิ่งรูปแม่อยู่ข้างหน้าน่ะ
เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มลงเสาแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ สร้างมันก็มาเห็นแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว <laughs> ช่างมาทำงานแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งดวงของนายพี่น้อง สวัสดีคนดู35ท่านนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันพี่น้อง อลังการงานสร้างบ่พี่น้อง มาติดป้ายแล้วนะครับผม โอ้โหอลังการงานสร้างเลยครับจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือจังในรูปด้วยพี่น้อง ตอนนี้มันก็จะบ่เห็นชัดเลยเพราะแดดมันส่องมาหาไอ้หลังป้ายแล้วพี่น้องเนาะ เป็นไงพี่น้องคอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์คุยได้นะครับผม บ้านดีรับสร้างบ้านนะครับผม นะครับผม ออกแบบเขียนแบบนะครับก่อสร้าง โฆษณาให้เพิ่นเลยตัว สวัสดีคนดู50ท่านนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสวยมากจ้าแม่พี่น้องผมก็ว่างามเลย เนาะพี่น้องเบิ้ง ค่อยๆดูครับดูแบบ ค่อยๆเบิ้งไปเลยแต่ละจุดแต่ละจุดนะพี่น้อง ผมว่าโอเคนะ ถ้ามีกะพออยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ บ้านหลังใหญ่นะครับผมมาก็เป็นคือสิให้คุณพ่อกับคุณแม่เห็นไปอยู่นะครับ กับหลานๆมาท่าน นี่ลุยก็ไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับเนาะ กับห้องบ้านเก่านี่ลุยกะ จะให้เป็นไปห้องไว้ห้องรับแขกนะหรือว่ารับต้อนรับ FC เวลา FC มาเที่ยวบ้านสวนนะครับผมพี่น้อง เจ๋งเจ๋งเจ๋งมากเลยอย่างสวยเลยแหละ นะครับผมมาดูไปเรื่อยตอนนี้สร้างมันก็ มานี่แล้วนะครับเริ่มมาแล้ว มาลองเสาแล้ว <coughs> เริ่มงานแล้วว่าสันเถอะ สวัสดีค่ะสวัสดีปูเปี้ยวด้วยเลยครับคุณปูเปี้ยว นะฮะ อลังการงานสั่ง พายเบิ่งพี่น้อง ป้ายยังสวยอยู่เลยนะครับบ้านสวนนิลุยแล้ว สวยมากค่ะขอบคุณนะครับคุณน้องไอเดียนะฮะ พี่น้อง มันก็มีกล้องอะไรตรวจสอบนะครับเช็คเวลาช่างทำงานด้วยนะครับ มาเช้ากับไปเกี่ยวของมาพี่น้องตอนนี้เคยใหญ่กำลังเกี่ยวอยู่ผมไปมุกเพิ่งมากับเจ๊ยาวนะฮะ ไปซื้อของ แค่เห็นแบบก็สวยแล้วค่ะแม่นอยู่พี่น้องแบบงามค่ะงามเนี่ยละ อู้จอยแบบงามค่ะละ แบบงามมาแล้วในรูปมาไปเบิ่งไกลๆ แบบงาม แล้วขอไปดูตรงนี้ก่อนยังไม่เห็นชัดๆเลย
อะไรอ่ะ
เอาที่ไอ้คอสตูมต้อมคอสตูมไอ้
โอ้
ที่ทำไว้ไง
มีขิ้งจ้ะ
บอกว่ามัน
โอ้ยน้ำเฮียใส่เปียกเบิดแล้ว
เฮียใส่
ลูกเฮ็ดเฮียใส่ผัก
จัดอลังการเลยวันที่ไลฟ์สดใช่ไหมนี่
ข้างหลังกัด
เอ้าจานนุ่มรอบพันเก็บออกไปตัวนี้ไฟเฟย
อ๋อ
จะมาจัดอีกยุ่นบ่นี่ยังไง
บอลหลวงอะไรก็แบบว่าใจ
สวัสดีคนดู68ท่านนะครับตอนนี้จะเป็นหลังบ้านไปตรงนี้เห็นปะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะครับผมแล้วเสร็จเนาะ
แม่อันนี้เป็นข้างหลัง
ก็วิวตรงนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมแต่ตรงนี้จะต่อออกไปพี่น้องสิต่อไปเป็นคารา
ยังคาราอยู่
โอเคแล้วเนาะ
โอ้ ก็คือจะงามนะโอ้ก็สิมาส้มไก่ค่ะแก
เอาพี่น้องมีพี่น้อง FC ถามว่าใส่ครีมมาอย่างเนาะ
โอ้
ใช้ครีมอะไร
แล้วก็จะเห็นตีนไก่
โอ้สุดยอด
อันนี้ไม่จะบอกว่าไม่จะไว้จริงๆเลย
เหมือนที่แต่งงานเลยอ่ะ เนาะ
ขอข่อยแต่งงานนั่นด้วยนะ
มายืนได้ไหม <laughs> เหมือนที่แต่งงานเลยมีป้ายตรงนี้นะแล้วก็ยืนถ่ายรูปโอ้ย เหมือนหม่องแต่งงานเลย จะเขาเอิ่นหยังดอก
ขอข่อยแต่งงานอยู่ที่ไหน คุกเข่าที่ไหน
โอ้ยยาว
คุกเข่าขอข่อยแต่งงานที่ไหน
โอ้ยสวัสดีคนดู64ท่านนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้โอ๊ตยาวแฟมิลี่แฟนเพจด้วยนะฮะ บ้านสวนของเรา โอ้เปลวไม่ไพ่นี่มาใส่ละ <laughs> โอ้ย
ขอมันหุ่น
ฮะ
หุ่นตามมันจะสัญญา
เราตามมาแล้วมันปะ
จ้างเราซื้อเรา
อ๋อ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณไม่ดีแล้วไงจะใครที่ไหนนะครับ
300
300กว่านี่ ก็พ่อเอาเนาะเราก็ขายอยู่แล้ว
เออแล้วตัดมาให้
อู้ลำเดียวมันนี่
เออ
ป้าดิโทได้หลายลำเดียวไหม ได้ยาวแห้งเนาะ
หัว บอกว่าไงเนาะ
เด็กๆไปใส่เนาะเด็กๆก็เมื่อกี้ก็เล่นอยู่แถวนี้นะครับผม
เขากำลังเอาเสือกดึงเขียวขึ้นออก
ยังมาแรงกับเอาตัวไอ้โซฟาไปตั้งพุ่นบ่
เนี่ย
นั่ง
มันต่างอย่าง
เอากีตาร์มาเล่นเฮาเล่นอะไรสดมือบ่เฮาพวกซ่อมเด้เล่นเดี๋ยว
ว่างอยู่ว่ะจ้า
<laughs> ยินดีนำความสำเร็จของพี่ยุ้ยอีกอย่างหนึ่งครับ
แต่ว่าเดี๋ยวความเสียมาก
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แม่พี่น้องกำลังแล้วนะคะ เริ่มแล้ววัน
เริ่มทำแล้ว
ที่10นี้นะคะ จะลงเสาอีกเสาทั่วแล้ว
วันที่10นี้เราจะไลฟ์สดให้ดูนะครับผมเจ๊เยาจะไลฟ์สดให้ดูโอ๊ตน่าจะไม่อยู่นะครับ โอ๊ตน่าจะไม่ร่วมงานนะผู้ชายน่าจะไปสามเคยน่าจะไป
แต่ตอนเราก็สิอยู่จนตัวนอนยกเฮียนเนาะ
เกี่ยวเข่า เออเสียตอนว่าสิอยู่อยู่ครับ ผมก็ไป เคยไง น่าจะลุยงานนะครับเนาะ
โอ้ยก็ขนาดจะไปเกี่ยวของบ่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ เราเอาบุญพี่น้องวันที่เท่าไหร่ก็
วันที่10ค่ะ
ลงเสาลงเสาป่ะ
วันที่
เจ๊เย้ามาไล่สดขายเสื้อผ้ามือสองนี่นะ
คอยนับเบิ่งแล้วก็ขึ้นอีก30สุด31สุด
<laughs> เอ้าเจ้าอีกแล้ว โพดโพดตัวละกับมันก็ไปแช่ให้ FC เพิ่นไปซื้อน้ำอีกเด้อบัดนี้ เพิ่นมีลูกมีผัวเขาเจ้าก็สิว่าให้เพิ่นเนี่ยเขาเจ้าสิว่ากันอีกเด้อบัด
อ๋อ อันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อนะที่ตามใจแม่
มี FC บ้านตามพี่เยามาได้10ชุดได้20ชุดเพิ่นหลายคนอยู่ <laughs> แต่มันขายถึงอีหลีพี่น้อง
เออมันถืออีหลี
รอเป็นแฟนตัวยงขอบคุณครับ เดี๋ยวสักพักก็ขึ้นครับผมตอนนี้ผมเปิดในเพจแล้วเปิดสัญลักษณ์แฟนตัวยงแล้วนะครับ
บอก
เปิดแล้ว
ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้กลับเป็นมื้อเช้าก็กลับไปเกี่ยวเขาจนฮอดชั่วโมง 4 โมงเนาะ
4 โมงกว่า
ไปเกี่ยวของให้บ้านด้านหน้ามื้อเช้านี่ฮอด4โมง บัดนี้ก็มาอาบน้ำแต่งตัวไปซื้อหมูไปซื้อของซื้อไอ้ เฮ็ดแจ่วซื้อกระปุกแจ่วห้องก็มาฮอดนะคะก็กินข้าวห้องก็แล้วก็เลยไลฟ์สดเพราะว่า ก็ต่อไปก็สิบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปปานใดเนาะ
บางครั้งก็บ่แจ้งเตือนได้จ้าพันอ๋อบ่ครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
แม่นบ่ ปิดกั้นอีกแล้วบ่ห้องก็สร้างเพจก็สิปิดกั้นข้อยอีกแล้วบ่
เอาทุกคือที่ย่างกุ้งกุยกุ้งกุยมากแต่ ฮะ
ทวบ อื้อบักเฒ่า
ไป แลมโบกินี่
เฒ่าค่ะ
ไปอย่ามาใกล้ ไปไปไป เอ้ยเอ้ยเออ
เอ๊ะไป
<coughs> มันขาดแล้วมันบ่ปล่อยพี่น้องนี่ พันนี่เป็นหยัง
ไม่มันเก่งกระดอก
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณน้ำส้มเปรี้ยวนะครับผม
ไปข้าก็จะไปเบิ่ง
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ
ข้าจะไปเบิ่ง
ไปหลังในไพ่เบิ้ง
กว้างอยู่เด้
เจ้า กว้างเลยเนาะ
เออเอาออกแล้วกว้างอยู่เด้ กว้างอยู่นะ
ถูกคิดถึงจังเลยค่ะเพจไม่แจ้งเตือนเลยโอ้พี่น้อง เพจคือสิบ่แจ้งเตือนเพจไหม
เพจไม่ก็สิปิดกั้นข่อยอีกแล้วบ่
<laughs> ว่าปิดกันดอก เพจใหม่พี่น้องเพจใหม่ยัง เอาคือว่าแจ้งเตือนเขาเจ้าวะเขาเจ้ากดติดตามไปดิมันขึ้นเขาเจ้าว่าแจ้งเตือนมัน
มันอย่างก็บ่แจ้ง
ทั้งวะ สร้างคนกับกำลังพี่น้อง กำลังลงมือทำไปเบิ่งอยู่ภาพไปเบิ่งอยู่ไพ่เบิ่ง
หือ
รูปเป็นไงสวยละไปเบิ่งไป
เออ
เล็งชุดไว้อีกยั่งพี่เย้าชุดลงไม่อีกแล้ว
โอ้เปียกคักวะ
<laughs> ชุดลงไม่แล้วแผ่นเย้า เล็งชุดไว้แล้วบอกเขาเจ้าวะ
ลูกข่อยเฮ็ดน้ำเหี่ยใส่มันเปียกคักเปียกเนี่ย
นะครับผม มาทุบมา เด็กหลัก
เอียงว่านยากจังกินเดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้าด้วย
โอ้ในแบบงามแท้เลยมันสิออกมาเป็นแบบนี้เลยบ่เฮ้ยบ่ผิดเพี้ยนตัว
อ๋อก็แบบนี้แบบ
แต่บ่คือในแบบเขาจ่ายเงินเพราะเขาบ่จ่ายเงินว่ะ
โอ้ย แล้วเฮ็ดแบบนี้แบบนี้จ้ะ
แต่บ่คือในแบบเขาก็บ่จ่ายเงินติ <coughs> ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้เที่ยวจังเลยค่ะหึ <laughs> คือหยังเนาะบัด
โควิดมาอีกแล้ว
ไม่ได้เที่ยวไหนเลยบ่ครับยังไง
เอาอันนี้ละแบบ
ฮะ
อันนี้แหละ
<coughs>
อันนี้ละแบบ
ตู้ข้างในมีเราไหมนั่นโซฟานั่น
เป็นบ้าเหรอมีแต่ตัวม่าน
เอาแบบตามแบบเอาในแบบตามแบบไง
โอ้ยข้างในซื้อใส่เองหนู
บ่
อาม่านก็ซื้อใส่เอง
นะมีให้เราไหมนั่นน่ะโต๊ะข้างในสระน้ำ
โอ้ย อันนี้ก็บ่มีอยู่นี่ แต่เฮือน
ไม่ได้เที่ยวจังเลย
ลุยห้องนี้ลุยอยู่หม้องนี้
ใช่ปานห้อ
อันนี้เป็นห้องนี้ลุยห้องใหญ่อันนี้ห้องโถงใหญ่ห้องนี้ลุยมีห้องน้ำในโต
งคุณยาย อืม อืม อืม
อันนี้เป็นห้องโถงแบบ
เบิ่งทีวี
แมน
เอาทีวีอยู่พี่บัดทีวี อยู่พี่ไหม
ห้องโถงนี่แหละ
อ๋อห้องโถง
อันนี้เป็นห้องนอนคุณแม่ บ้านนี้ลุยเฮ็ดอัน นี่ล่ะ ซื้อประตูนี่ล่ะที่จริงมันจะเป็นหม่องครัวหม่องหยังอะนะแต่ว่านี่ลุยบ่เฮ็ดครัวเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดอยากให้กินทั้งนั้น
เสากี่ต้นครับโอ้
จักต้นว่ามัน เกือบ20อยู่บ่
ประมาณนั้นนะบ่แน่ใจกันครับ สวยอยู่เนาะ
เกือบ20 ต้นอยู่ดอกมั้ง
อลังการ อลังการนะครับผมจากเพจบ้านดีรับสร้างบ้านบ่ เขาจะเป็นบริษัทเนาะ
สวยอยู่แบบ มีห้องนอนห้องนึงอยู่นี่มันจะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำห้องน้องมาก
แล้วอีกห้องนึงใครนอนนะ <laughs> ห้องกระเทยปะ
ห้องน้องมาก
คนอ้วนนั่นแหละนอนหมองพุ่นหมองเก้าวะ
ก็จองอะเดนั่น
จองแล้วเป็นบ้าวแล้วโอ้ยพาภาษาไปเลยครับ
เพิ่นจองมองไม่ใหญ่นอนเดี๋ยวนี้ล่ะเพิ่นจะนอนห้องนั้น
บ้า
โอ้ยเนียมตา สวยอยู่นะ
สวยอยู่
ก็แบบนี้เป๊ะเลยแหละ แต่ข้างในก็จะ มี3ห้องนอนมี2ห้องน้ำ ห้องน้ำตัวนึงจะบ่ได้อยู่ในตู้แต่จะอยู่ร่วมให้2ห้องนอนใส่น้ำกันนะ แต่ว่าห้องน้ำนี้ด้วยน่ะจะมี
<coughs> มีห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำหนึ่งเถอะห้องน้ำไม่ตัวห้องหนึ่ง
แม่น ในห้องนี้ด้วยจะมีห้องน้ำในตัวห้องนึง ตอนแรกเพราะว่าจะเปลี่ยนเป็น2ชั้น มันเปลี่ยนบ่ได้เพิ่นบ่ให้เปลี่ยน
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็น่าจะแบบว่า
มันเปลี่ยนได้แล้วมันรีโนเวทแล้ว
นั่นแหละ
มันเขา คือทำสัญญากับช่างอะไรทุกอย่างแล้ว มันจำ
แม่มันก็น่าจะแบบว่าสร้างกันน่าจะประมูลอิหยังแล้วเรียบร้อยแล้วนะ เพิ่นมาเปลี่ยนบ่ได้ ก็เลยได้เอาหลังนี้
ทุบ สู้นี่ แลมโบ
แต่ว่ามันสิได้ลากพื้นออกมาเดี๋ยวมันสิแย่เนาะ
ว่าจักแล้วใครเทศด้วยตัว แล้วแต่
แต่ว่าฟุตบาท รอบมันก็จะก็สิเฮ็ดอยู่แล้วนะแม่นบ่
อืม
รอบ
แล้วแต่บ้านดิแล้วแต่บ้าน แล้วก็ฟุตบาทข้างๆหน่อยๆอืม
เออกับบ้านก็ฟุตบาท อันนี้เข้ามาเฮ็ดเอาเอง อันนี้มันเป็นกระเบื้องบ่พ่อ
แม่นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นกระเบื้องเออ
กระเบื้องบ่อยู่นี่ รถเรียนได้ปะ
อันใดตัวเนาะกระเบื้องหยาบเนาะ
เออพยาบาลแล้วว่าเราเห็นปลูกกระเบื้องได้หลังเงินเรา เห็นแล้วบอกอยู่นี่คลิป ปลูกกระเบื้อง เออแต่ว่าเขาก็ออกแบบแบบนี้ได้เด้อล่ะเนาะนี่
อืม
แม่นบ่นี่มันก็เป็นทางออกมาสี่ตัวนี้
ได้อยู่ <coughs> อืม
เขาก็สิเฮ็ดแบบ เอาหยามาใส่บ่ได้แล้วก็จะปลูกดอกไม้นอกข้างนั่นน่ะเนาะ ก็เนี่ยเดี๋ยวดูคร่าวๆนะคะ บ้านในฝันนิรุย กำลังสร้างแล้ว
<laughs> สวยงามมาล่ำจ้า ไม่สวยดีนะ
6เดือนสัญญา6เดือน
เจ๋งดีเจ๋งดี
ประมาณเดือนเมษาแล้ว
หกเดือนกันแล้ว
เดือนเมษาก็
เราก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแต่ว่าจักหน่อยเขาก็จะได้ไปเกี่ยวเขาเขาจะบ่ค่อยได้มาอัปเดตปานใด
อัปเดตเรื่อยๆครับผม
ต่อไปก็สิเป็น นี่แต่คลิปแบบว่าเกี่ยวเขาเนาะ อย่ามาเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งไม่นานครับ
ของน้องมากี่ก็สิได้มาถ่ายให้ลูกบ่
<laughs> จะปล่อยปละละเลยเด้อเจ้ากระทายลูกน้ำ
กระทายอยู่บนแล้วลงสองลูกไปเลย
อ่า
อันนี้แหละนะคะ พามาดูคร่าวๆบ้านในฝันนิลุยสำหรับคลินิกกับพวกยิ่งหลายเข้ามาอัปเดตคือบ้านในฝันนิลุยกำลังจะเริ่มโครงการแล้วนะคะ วันที่10นี้จะ ยกเสาเอกเสาโทแล้วนะคะ ก็ขอให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุขเฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ
เจ้าของบ้านแล้วไปเสียอะไรอยู่เนี่ยบ่อยู่ป่ะ
โอ้ยไปซ้อมพุ่น
อ๋อไปซ้อมไปซ้อม
ไล่สดเดี๋ยวมื้ออื่น
อืมอืมอืม
สำหรับรายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาวชาแนลด้วยนะคะโอ๊ดเยาวชาแนลแฟมิลี่แฟนเพจด้วยนะคะเพจใหม่เพจหลักเพจเดียวของเรานะคะ เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์หลายๆด้วยพี่น้องด้วยจะได้แบบว่าหมื่นคนเร็วๆนะคะ คนติดตามตอนนี้6,000กับ7,000แล้วนะคะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับรายนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ